เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยเช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลาแม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้วและถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าใช้ดีกว่าสบายกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุดสนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไรโหลดเลยตอนนี้ครับทุกคน Rouge Piece มีในส่วนของการการันตีแล้วนะครับผมไม่ใช่แบบสุ่ม 100 ครั้งแล้วจะการันตี Legendary หรือ Mythic อะไรนะจะเหมือนในส่วนของ verse piece เลยเราสามารถที่จะติ๊กได้ว่าจะเอาในส่วนของ Legendary Epic หรือว่า Mythic นะครับผมซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะที่ผมใช้อยู่เนี่ย Limit Breaker ดีมากเลยอ่ะมันบวกในส่วนของ damage 100% ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ All Seeding ครับทุกคนแม่งได้ทุกอย่างยกเว้น Honor One แล้วกูจะได้ทำคลิปตอนไหนซึ่งไอ้ระบบเนี้ยมันควรมีตั้งแต่แรกแล้วนะเพราะว่ามันมี stream หนึ่งอ่ะผมสุ่มไปประมาณ 400,000 แม่งไม่ออกเลยในส่วนของ Mythic นี่ครับผมแต่ไปสุ่มเล่นๆออกเฉยเลยเว้ยซึ่งเราจะใช้ในส่วนของ Auto Click ครับ All Seeding ลาก่อนไอ้น้องพี่ต้องการHonor One ปับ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  All Seeding มาอีก ออกไป ปับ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 โอ้ ไอ้เหี้ย กูฟาร์มนานมากเลยอ่ะ100,000มันหมดไวอย่างนี้เลยเหรอ Honor One ไปไหนอ่ะนี่คือสภาพของคนที่ใช้100,000 gem ในการสุ่มโดยกด auto click แล้วก็ไม่ได้เหี้ยเลย
80 minutes later.
ทุกคนดูนี่ดิ500,000 gem ไม่ได้ให้มันรู้ไปเฮีย อีก500,000อ๋อเดี๋ยวเราขอเก็บนิสัยก่อนนะครับเดี๋ยวเผลอไปรีมันยิ่งสุดโหดด้วยไอ้เจ้า Limit Breaker เนี่ย damage ดีๆทุกคนใช้อยู่ตามไป damage เป็นแสนโอเคอ่ะ auto click ก่อนไปจัดไปครับ500,000 gem ไอ้เหี้ยต้องมาแล้วนะ ไม่มากูนี่เซ็ง All Seeker เย็ดแม่ไอ้สัตว์ มาทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ผมพูดเลยทุกคนมันต้องไปเฉลี่ยกับนิสัยตัวอื่นด้วยเว้ยโคตรทุเรศเลย All Seeker เห็นปะ กวนตีน ขมับแม่ง
นี่คุณฟังหมอนะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะ
เป็นไปได้
ไม่มีทาง
มีทาง
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอไง
กวนตีนขมับแม่ง
โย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 หมดไป200,000และ แม่งออกออซิเกอร์2อัน มาอีกครั้งหนึ่งครับ หมดไปออซิเกอร์ไอ้เหี้ย500,000 gem กู โอเคโฮเนอร์วันครับ buff damage 40%แล้วก็ ลด cooldown เปล่า 30% buff ในส่วนของ defense อีก 25% โคตรกาก หมดไปประมาณเท่าไหร่วะ 400,000 กว่า gem กว่าจะได้ เพราะว่าแม่งต้องไปเฉลี่ยกับออซิเกอร์แล้วไอ้ Limit Breaker นี่ไม่ออกเลยนะ ออกแค่ครั้งเดียว นี่ครับผม ฉะนั้นใครที่ได้ Limit Breaker อย่ารีทิ้ง ส่วนได้ออซิกิ้งไอซิกนิ่งอะไรอะรีทิ้งเลยแม่งขยะอะเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของเจ้า Gojo ดีกว่า นี่ครับ โอเค โอ้โห นี่ผมหมดไปเยอะมากๆเลยนะกว่าผมจะได้อะไรแต่ละชิ้นเนี่ยทุกคน ค่อนข้างที่จะเกลือ นี่ครับผม 250 Energy Charge Six Eye 2 อัน แล้วก็นิสัย Honor One กดมับเข้าให้เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ Gojo ซาโตรุได้อยู่ในส่วนของกระเป๋าของเราแล้ว โอ้ย ไม่น่าดีใจอะยูตะน่าจะเก่งกว่าอีกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage เจ้า Gojo กันดีกว่าไหม โอ้ ผมลืมไปเลยว่าทุกคนก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage เราสามารถที่จะอัพในส่วนของ power ให้มันได้นะครับผมโดยที่เราต้องไปตีบวกกับ Blacksmith นะ เรามีในส่วนของ Reroll Shard 128 อันนะครับผมก็เอาให้มันเป็นในส่วนของ Legendary จะดีมากๆ หรือที่มันบวก damage เยอะๆหน่อย อย่างพวก rare ไอ้พวก rare ก็น่าจะบวก damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ลด cooldown 20%เหรอ อันนี้ก็ได้นะผมว่าเพราะว่าเน้น spam skill อ่ะเราไปดูในส่วนของ skill ดีกว่า ในส่วนของ Accessory ที่เราจะใส่นะทุกคนน่าจะเป็นของ Gojo ไหมมัน buff Power 1.5 ส่วนอันนี้มัน buff Power 1.75 แล้วก็อันอื่น 1.75 1 1 1.75 ผมว่าที่ buff Power ดีที่สุดน่าจะเป็นของเจ้า ยูตะนี่ครับผม buff ดีที่สุดแล้วนะ นอกนั้นมันไม่มีอะไรที่มัน buff ในส่วนของ power เลยนะ stat ตอนนี้อัพได้ถึง 5,000 เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปที่ในส่วนของ melee กันนะอ่ะมาดูกันที่การโจมตีแบบ ปกติครับ เอ๊ะ มันไม่ใช่ในส่วนของ melee เหรอ ทำไมมัน 30 damage อะ เฮ้ ทุกคน damage เบามากครับ อาจจะต้องอัพเป็นในส่วนของ power นะ นี่ไง เอ้า สรุปมันเป็น power ใช่ไหม <laughs> ผมนึกว่าเป็นหมัด การโจมตีปกติครับ 3,000 damage โอ้ เดี๋ยวเราไปใส่ในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้ด้วย มันเพิ่ม damage 100% เว้ย โอ้โห อันนี้เราใส่ในส่วนของ Hunter One มันจะบวก damage ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะ แต่ถ้าไปใส่ในส่วนของเจ้านี่ครับ Limit Breaker ทุกคน buff damage 100% มีให้ดูป่าวะ ไม่มีให้ดูอ่ะ มันดู stat ไม่ได้อะแต่มันรับ 100 เลยนะ ขี้โม้มากเลย นี่ทุกคนการโจมตีแบบปกตินะครับผม 6,800 damage นะ แรงมาก คือแบบใช้คู่กับยูตานี่โคตรจะสุดขี้โกงเลยอะ skill ตัว V แม่งเป็นแสนอะนี่ครับ นี่ 6,000 เป็นไง การโจมตีซ้ายขวาซ้ายแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน อันนี้ก็น่าจะเป็น Gojo ร่างแรกนะครับผมอาจจะมีในส่วนของร่างปิดตาร่างชิบูย่าหรือว่าร่างโครงการคนละครึ่งนะ ในส่วนของ skill ตัว Z ครับ อาไข่ 20,000 damage cooldown ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะ อยู่ที่ประมาณกี่วินาทีวะ อยู่ที่ประมาณ 8 วินาทีนะครับผม 20,000 damage ในส่วนของตัว C ครับ อากะ ใช่ป่าวะ พูดมั่ว 16,000 cooldown 8 วินาทีเหมือนกันนะครับผม skill นี่มันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะ ตัว X อีกหนึ่งรอบครับ 16,000 แล้วก็ในส่วนของตัว V ครับ มูราสกิเลยนะทุกคน 22,000 เบาจังเลยอะ cooldown อยู่ที่ประมาณ40 กว่าวินาที ไม่ใช่ 40 วินาทีเยอะไป 15 วินาทีนะครับผมสำหรับมุราสกิคือแม่งแดงน้ำเงินแล้วก็มุราสกิโคตรเบาเลยทุกคน Gojo แม่งไม่สมกับ ที่กูเสีย gem ไป 400,000 gem กับ damage 20,000 ยูตานี่ผมตีตัวแรกแล้วผมได้ในส่วนของลิกาลิงเลยนะ โอ้โหทุเรศมากนี่ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว V ครับ
領域展開無料空城。
อุ๊ย เชี่ยกลางอาณาเขต 80,000 What the fuck โอ้โห เพิ่มโอ้ skill ที่แรงที่สุดของโกนโจรแม่ง 20,000 สู้ในส่วนของกลางอาณาเขตไม่ได้ 80,000 ครับ เดี๋ยวเรารอในส่วนของเจ้า ไม่รอดีกว่ามันนานเกินเดี๋ยวเราลองมาตีในส่วนของเจ้า sukuna ดูนะครับ เฮ้ยมันโกงมากเลยอะเอาจริงปะ โคตรโกงเลย sukuna ครับเลือด 100,000 เดี๋ยวเราจะกางอาณาเขตใส่มันนะ
領域展開無料空城。
20,000 อ้าว อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้วทำไมมันได้ 80,000 เพราะว่ามันทำ damage ทั่วเกาะเลยเว้ยแต่ถ้าทำจริงๆอ่ะแม่งแค่ 20,000 เท่านั้นโอ้โห ไอ้เหี้ยกากกากจัดเลยแล้วผมให้ดูในส่วนของเจ้าลิกะผมครับ อัพ damage ในส่วนของซอส 5,000 เลือด 5,000 ดู damage ลิกะนะทุกคน ตัว V ครับ ทุกคนดู damage ที่ไหล 120,000 damage ครับ นี่คือพลังของลิกะแม่งโคตรเก่งเลยลิกะนี่น่าจะเป็นดาบที่เก่งที่สุดในเกมและคือที่ผมพูดไปในคลิปก่อนๆเพราะว่าผมอัพ stat ไม่ตันแล้วก็ไม่มีในส่วนของนิสัยดีๆนะครับผมมีในส่วนของนิสัย Limit Breaker แม่งช่วยได้เยอะมากเลยเดี๋ยวผมไปตีในส่วนของเจ้า ยูตะให้ดูนะครับผมว่ามันจะโหดเทพซ่าขนาดไหนนะโอเครอยูตะเกิดสักครู่นึง โอเคตอนนี้ลิกะเกิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองในส่วนของ skill V แบบเต็มๆที่บอสไม่ใช่เลือด 100,000 ให้ดูนะครับผมว่า damage ที่มันทำได้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน 141,000 ทุกคนครับนี่คือความโหดของลิกะไปทำลิกะเหอะยาไปทำในส่วนของ Gojo แม่งเสีย gem ไม่พอนะยังเสียเวลาอีกเราต้องใช้เวลาฟาร์ม gem นานมากอันนี้ผมใช้เวลาฟาร์ม gem ไปประมาณ วันหนึ่งเลยนะครับผมกว่าจะได้ gem ขนาดนั้นน่ะโอเคก่อนที่จะจากกันไปทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแจกของกันผมจะไม่แจกของทำ Gojo แน่นอนครับเพราะว่ามันกากเกินไปเดี๋ยวเราจะมาแจกของทำลิกะถ้าผมได้จากเจ้าตัวนี้นะ ฮึบโอ้โหไอ้เหี้ยได้ชุดยูตะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเราจะมาแจกในส่วนของของทำลิกะทั้งหมด2คนนะครับผมขอแค่100ไลค์ก็พอนะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ได้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้เขาไม่ไปดูครับเจอกันครับบ๊ายบาย